ร้านสยามแหนมเนือง ธุรกิจทำเงินที่มีอนาคต หากติดตามข่าวสารในวงการธุรกิจในบ้านเรา จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ผลการวิจัยศึกษาของสถาบันหรือหน่วยงานไหนๆ มักระบุตรงกันว่า ร้านอาหารถือเป็นธุรกิจดาวรุ่งมาตลอด ส่วนหนึ่งเพราะอาหารเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตประจำวัน ประกอบกับสังคมเมืองปัจจุบัน ผู้คนต้องรีบเร่งออกไปทำงานนอกบ้านตั้งแต่เช้ายันค่ำ ทำให้ไม่มีเวลาปรุงอาหารเอง ด้วยปัจจัยเหล่านี้เองจึงทำให้ธุรกิจอาหารได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า เรายังจะเห็นได้จากความนิยมในการสั่งอาหารออนไลน์รูปแบบต่างๆ ที่เป็นสิ่งยืนยันว่าธุรกิจอาหารจะเติบโตต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆ อย่างแน่นอน ร้านสยามแหนมเนือง เรามุ่งเน้นให้ทุกคนได้ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และมุ่งมั่นที่จะขยายสาขาของเราให้เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจอาหารในอนาคต วันนี้สยามแหนมเนืองของบริษัทสยามแหนมเนืองธรรมสมบูรณ์กรุ๊ป ภายใต้การบริหารงานโดย คุณจินตนาธรรมรสเดชา และคุณนิวัฒน์ธรรมรสเดชา ที่มุ่งมั่นที่จะทำแบรนด์ไทยให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างของธุรกิจอาหารในกลุ่มร้านอาหาร โดยมีความเป็นมาดังนี้ คุณจินตนาได้เริ่มต้นธุรกิจร้านอาหารในกรุงเทพประมาณปีพุทธศักราช 2550 โดยได้ร่วมลงทุนกับครอบครัว เปิดร้านอาหารเวียดนาม และได้เปิดสาขาแรกในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าในปีพุทธศักราช 2559 ชื่อร้าน VT แหนมเนือง และเปลี่ยนชื่อร้านเป็นสยามแหนมเนือง ในต้นปีพุทธศักราช 2562 และได้เปิดสาขาที่ 2 ในศูนย์การค้าไอคอนสยาม ในปีพุทธศักราช 2561 มีเป้าหมายที่จะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สถานะปัจจุบันช่องทางการจำหน่ายมี 2 ช่องทาง 1. ผ่านร้านของตัวเอง Direct Shop มี 2 สาขา สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า และสาขาไอคอนสยาม และมีแผนจะขยายสาขาเพิ่มอีกประมาณ 14 สาขา ภายในระยะเวลา 3 ปี 2. Delivery ผ่าน Line Man Get โดยส่งผ่านสาขาที่มี และเพิ่มตามสาขาที่เพิ่มขึ้น ที่ปรึกษาได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ เอกพล อ่อนน้อมพันธ์ โดยมีการจัดการพัฒนาโครงการ ดังนี้ 1. สร้างระบบครัวกลาง Kitchen Distribution Center 2. พัฒนาระบบ Food and Beverage 3. Chef Training Service Training 4. วางระบบ Supply Chain 5. วางระบบการตรวจสอบคุณภาพ QA 6. วางระบบการสั่งซื้อวัตถุดิบพร้อมระบบ QC 7. ประสานงานกับผู้บริหารระดับสูง 8. พัฒนาระบบขนส่ง 9. พัฒนาในด้านการตลาด สินวัฒนาคือแพลตฟอร์มเพื่อการระดมทุน ได้พิจารณาตามหลักเกณฑ์ และได้เปิดโอกาสให้กับสยามแหนมเนืองได้เข้าร่วมธุรกิจที่จะเปลี่ยน และพร้อมที่จะขับเคลื่อนไอเดีย วันนี้สยามแหนมเนือง พร้อมแล้วที่จะเชิญผู้ร่วมลงทุน เข้าร่วมครอบครัวธุรกิจที่มีอนาคตไปพร้อมๆกัน
สยามแหนมเนืองมีเป้าหมายในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ การระดมทุนครั้งนี้เนี่ย ก็เป็น ก้าวหนึ่ง ที่สำคัญที่ นักลงทุนทั้งหลายที่จะมาร่วมกับเราเพื่อก้าวไปถึงจุดหมายด้วยกันครับ
สยามแหนมเนืองเนี่ยนะคะมีเป้าหมายนอกจาก สุขภาพที่ดีนะคะขณะเดียวกันก็ผลตอบแทน ของผู้ที่มาลงทุนร่วมกันนะคะก็ขอให้ผู้ลงทุนทุกท่านเนี่ยเชื่อมั่น นะคะจากประสบการณ์ของเราที่ผ่านมา10 กว่าปีเนี่ยนะคะค่ะเราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้แบรนด์นี้แข็งแกร่งที่สุด
สยามแหนมเนือง ทางเลือกของนักลงทุนที่มองหาอนาคต